จานชาย
วันนี้มาทำงานแต่เช้า
បានត្រោះលួចលួចគេមិនបានត្រួយយកទៅ
มาดูครับหน้างาน
ហ៎ទៅយកទៅមើល គេបាន
ยากตอนนี้
เอาลงไปอีกลึกไหมครับ
รถได้ อะแค่นี้เลย
แค่นี้ เสร็จแล้วครับ
ข้างล่างเสร็จแล้วเดี๋ยวข้างบน
อ๋อ
งานของจานชาย
ท่านชายทำอะไร
จะได้ก็มายืนดูนี่แหละก็ทำไม่เป็น
จานชายดึงสโลว์ อย่าหัวเราะกันวะโอ้
เพียงชิงเลงเวงเลยนั่น
ตามนี้
เอารถไมคโครลงมา ทำงานมากครับอยากเห็นท่านชายขับไมคโคร
ไป เดอะมันไม่รู้ไม่เตร
โอ้ จานชูไม่กลัวก้อนหินเลย
ไว้แล้ว มาที่อยู่ ช่วยทำไมไม่ต้องยาวไอ้ชาย เรื่องอานุ่งไปบอลโต้ไป
เอาดินไว้ตรงไหนครับ
คนในตัวนั้นออก คนในตัวนั้นออกแล้วก็ค่อยดึง เพราะไม่งั้นตูนมันโคมันชน ในกองดินอยู่
แต่ถ้าตรอกไปบ้านไหนก็บ้านคอยอยู่ที่จะตรอกเป็นติ รถทางเปียกเกิดอย่างเงี้ย
ตูนก็ไป จะรู้ บางคือ
อันนี้หยุดก่อนทำหลังปีใหม่มาครับ
นี่น่าจะ ข้างบนนี่น่าจะล้างปีใหม่นะ
อืมครับ ไม่ใช่เอารถอะไรมาทำงาน ฟอร์ดเหรอ
เดินมา
ฮะ
เดินมา
อี ไหนเดินยังไงจ๊ะครับ
ก็เดินมา เราก็กลับหมดแล้ว
กลับไปไหนเอาไมโครกลับบ้าน จัดชายครับ ลุงชาย โอ้เทเลอร์มันน่าจะ จะสตาร์ทยังไงนี่มือหนึ่งถือกล้อง มันต้องกำเบรก PCX มันกำเบรกได้ข้างเดียวนะครับสตาร์ทเนี่ย โอ้สตาร์ทไม่ได้ไม่ได้ขาตั้งขึ้น เนี่ยมันต้องกำข้างเนี่ยต้องกำลึกด้วยนะ กำแค่นี้ไม่ได้นะครับต้องกำขนาดเนี้ย ตอนนี้กำไม่ได้สตาร์ทไม่ได้ครับ เนี่ย กี่มา100 กว่าโลตอนนี้รถผม437นะครับกิโล โอ้จันชู ทำที่ล้างรถ เอาเรา ทำไรเนี่ย เรียบร้อยครับ
ไม่สบายน้องนนท์หน่อยน้องนนท์มาถ่ายคลิปก่อน
อ้าวล้างรถเสร็จแล้ว
กับแกม
กลับบ้านได้
กับแกมก็พร้อมแล้วโอ้บ่แม่นกับข้าวกับข้าวกับข้าวยามเช้าต้องเป็นกับข้าวแม่นบ่อ่ะ
น้องนนท์ยังไม่เห็นปลาเลยนี่
แกมไปด้วย
เพิ่งนะไม่เอาไปหมดเอาไว้ก็
เออเดี๋ยวจะห่อกลับบ้านวันนี้แหละห่อกลับบ้านวันนี้แหละ
ไหนปลา
นู่น
สองครั้งเลย
กันเรา
ยังไม่ได้ดูเลยต้องมีสายแท้ๆเลยหนูอ่ะ
มุดขี้ตมจับปลาอยู่เมื่อวานอ่ะ
เนาะ
ตอนแรกก็ดึงขากางเกงนะเดินลูกเพื่อน
เราไม่ได้ล้างให้มันสะอาด
สักพักแหละว่ายเลย
ล้าง เออ แต่มันต้องสายแหละเพราะว่ามันแคบ
ตอนนี้กระแสเข้าไปเหนียวกว่าเดิมเยอะ
โอ้ยเดี๋ยว
นี่แหละง่ายอยู่โดนน้ำ
เดี๋ยวก็เดิม มันก็
นี่ มันวัวขยับแล้ว
ล้างเสร็จแล้ว
อ้าว
เฮ้ย
โต้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
วัว
อ๋อ คอนโทรลมีหัว
แน่ มีวัวขยับแล้วขยับมาล้างเหมือนกัน
มีหัว
ตอนน้ำติดเลยน้อง
เป็นมันจะลงไปแล้ว
เติมน้ำมันเหรอ
ไปแล้วครับ โอ้ ไปครับจานจ่าย <laughs> ไปไหนล่ะทีนี้ สงสัยไปทอยดินครับ ทางนี้ก็ โอ้
ให้กำลังใจไงซุกี้ซุกี้ซุกี้
เกือบเสร็จแล้ว
เออ บนอะไร บนทำไม600ใครจะเป็นใจหมดแล้ว
อะไรยังไม่ได้พูดอะไรเลย
โอ้ โอ้ ตัวตกโรลเลอร์
ตกคะแนนบนไหน
ตกแคเรีย
มาดูไปสาวครับไงท้องแล้วจับได้
<laughs> เออ ดูปะทะวอลโว่ปะทะแคทครับ โอ้ตอนนี้ก็หัวหน้าตรวจครับ ลุงเจ๊กลุงเจ๊ก พี่เหลาก็แคะแท็ก ไปไหนหนู
ของดี
โอ้ โอ้ สามคันอ่ะสนุกเลยอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับประมาณนี้นะเอา จานชูทำไมได้ขึ้นไปขับแทนล่ะ <laughs> สงสัยแล้วให้จารชูใส่ให้ครับ เอา อู้ โอเคครับ สงสัยมันใส่ไม่ได้ครับ โอ้ ได้ไหมเหรอ มันตก ยังไม่ได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้บ๊ายบายครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ